เรื่องนี้ต้องบอกว่าแทบจะเจ๊งเอาค่ะคุณผู้ชมคะพ่อค้าคนดังนะคะเขาขายเสื้อผ้าผ่านทาง TikTok ค่ะแต่เงินเนี่ยมันไปค้างในแอป เจ็ดจุดห้า ล้านถอนไม่ได้ทำให้ร้านขาดทุนหนักเลยพอติดต่อไปยังเจ้าหน้าที่เงียบกริบเลยค่ะเรื่องนี้ถือว่าเอาไว้เป็นอุทาหรณ์เตือนคนขายของหลายๆคนแล้วกันนะคะสำหรับคนที่ขายของออนไลน์ผ่านทางแอปพลิเคชันต่างๆอยากจะให้ระมัดระวังแล้วก็ตรวจสอบให้ดีทุกครั้งค่ะเพราะว่าทางด้านของคุณเติ้ล OPTION นะคะเจ้าของร้านเสื้อผ้าชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรีเขากำลังมีกระแสโด่งดังในโซเชียลค่ะได้ออกมาโพสต์เป็นภาพแล้วก็ข้อความผ่านทาง Facebook นะคะชื่อว่าเอ่อณัฐกรเจนกิจค่ะบอกว่าตอนนี้เนี่ยไม่สามารถถอนเงินออกมาจาก TikTok ได้เลยหลังจากที่ขายของอยู่นั้นค่ะทำให้ตอนนี้เนี่ยทุนค่อนข้างจะกำลังจมแล้วแล้วก็ขาดทุนไปแล้วด้วยร้านเนี่ยอยู่ในสภาพมืดแปดด้านเลยซึ่งทางช่อง TikTok เก่าเนี่ยของเขานะคะมีเงินค้างอยู่ในนั้นอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ล้านบาทแล้วไม่ทราบว่าทำไมถึงถอนเงินออกมาจาก TikTok ไม่ได้ทาง TikTok เนี่ยก็ไม่ได้มีการติดต่อกลับเหมือนนิ่งหายไปเฉยๆเลยแล้วก็ติดต่อไม่ได้ด้วยทำให้ตอนนี้ค่ะเติ้ลต้องปิดตะกร้าเก่าเอาไว้ก่อนแล้วก็จะสร้างตะกร้าใหม่ขึ้นมาจากนี้ค่ะยอดขายก็เริ่มใหม่ทั้งหมดเลยทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะพ่อค้าคนดังกล่าวนะคะเขาก็ออกมาโพสต์ภาพการแจ้งเตือนของ TikTok ค่ะบอกว่าการถอนของคุณไม่สำเร็จเนื่องจากไม่เป็นไปตามกฎของแพลตฟอร์มอ่ะคุณผู้ชมขาเงินมันค้างอยู่นั้นตั้งเป็นหลักล้านนะคะอยู่ๆมาพูดแบบนี้ความรู้สึกเอาละใจหายแล้วไม่รู้จะทำยังไงเขาบอกว่า ไม่เป็นไปตามกฎของแพลตฟอร์มอย่างน้อยหนึ่งข้อโปรดส่งคำร้องไปยังศูนย์ช่วยเหลือเพื่อรับการสนับสนุนเพิ่มเติม ล่าสุดค่ะต้องบอกเลยว่าทางด้านของพ่อค้าคนดังนะคะก็ออกมาโพสต์อีกครั้งหนึ่งค่ะบอกว่าตอนนี้เนี่ยผมได้มีการส่งตัว TikTok ขอความช่วยเหลือไปอีกทีนึงแล้วนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังประสานงานให้แล้วก็อยู่ระหว่างการพิจารณาของเจ้าหน้าที่แล้วตัวผมเองเนี่ยก็มีการติดต่อจากเจ้าหน้าที่แล้วได้รับการติดต่อแล้ววงเล็บที่เป็นมนุษย์นะไม่ใช่ เอ ไอ หลายคนจะแบบเอ้ยฉันคุยกับ เอ ไอ หรือเปล่าแล้วจะคุยกันรู้เรื่องไหมอันนี้ติดต่อจากเจ้าหน้าที่โดยตรงเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการตรวจสอบเขาบอกว่ายังไงเนี่ยจะมีการออกมาอัปเดตให้ทราบอีกครั้งหนึ่งขอบคุณทุกกำลังใจครับหลังจากนั้นค่ะชาวเน็ตที่เห็นก็ต่างเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจกันมากมายเลยนะคะเอาเป็นว่าเรื่องนี้ถือเป็นอุทาหรณ์ได้อย่างดีเลยค่ะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่กำลังขายของในแพลตฟอร์มนี้นะคะก็ช่วยเช็คช่วยระวังกันให้ดีด้วยค่ะ